ตามมาเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปตามล่าหาโซฟาผ้ารุ่นจิมของวินเนอร์นะคะที่ร้าน FullHouse Store โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากจะเข้าไปชมนะคะ ไปได้เลยช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นราคาลดพิเศษ clearance sale ลดสูงสุดถึง 70%นะคะ นี่เลยสำหรับโซฟาผ้ารุ่นจิมที่เราตามหานะคะ สวยมากนะคะของจริง ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ ซึ่งมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 195 เซนติเมตร ความลึก 145 ความสูง 75 เซนติเมตร และที่สำคัญเขาเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ 100%ทั้งโซฟาเลย มาพร้อมกับหมอนหนุน 2 ใบ แล้วก็พนักพิงนะคะ โอ้โห ชอบมากตรงที่สามารถถอดปลอกซักได้นะคะ มีทั้งหมด 2 สีให้เลือกนะคะ มีสีน้ำตาล แล้วก็สีเทาเข้มใครสนใจนะคะ แวะไปได้เลยค่ะ ที่ร้าน FullHouse Store โพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ